ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยาน bipenggou นะ ตอนนี้ สิบสอง องศา แต่แม่งหนาวหนาวแบบมันไม่ใช่ สิบสองอะ สิบสอง ที่เจอไม่ใช่แบบนี้ ก็ด้านหน้าของ bipenggou นะ มันก็จะเป็น ร้านขายของอุปกรณ์กันหนาวอะไรนะ แล้วก็ร้านข้าวเต็มเลย เขาเลยคอมเมนต์ว่าให้กินมันม่วง แล้วก็ซี่โครงย่าง ซี่โครงต้มอะไรแบบเนี้ย เตรียมพร้อมเหมือนเดิมขึ้นที่สูง แต่ว่าไม่สูงมากกว่านี้น่าจะแบบ สามพัน นิดๆอะไรเงี้ย ก็ออกซิเจนกระป๋องอะไรก็เตรียมมา bipenggou มันก็เป็นอุทยานที่แบบ เปิดเปิดไม่นานนะ คนไม่เยอะ แต่วันนี้น่าจะเป็นวันอาทิตย์ด้วย คนมันก็เลยแบบดูเยอะไปหน่อย แต่ว่าก็ มีความ local อยู่ ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวแบบไทยเหมือนเดิม มีแต่คนจีน สั่งสองแต่มาสามถ้วย <laughs> งง กินไม่หมดแล้วชามหนึ่งแบบชามใหญ่อะชามประมาณร้อยบาทที่เด็ดซี่โครงซี่โครงย่าง ซี่โครงย่างเขาจะมีผงล่าเนี่ยให้ตักใครจะกินก็เนี่ยเยี่ยม อืมโอเค อืม ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลสาบ ที่ bipenggou นะ ไม่รู้ชื่อทะเลสาบอะไรก็คือ บัสมาส่งเราเป็นจุดแรกก็โอเค สวยดีอะตอนนี้มันเป็นน้ำแข็งหมดแล้ว แต่ว่าด้านในในเนี่ยยังเป็นวุบวับวุบวับอยู่เป็นภูเขาหิมะ ยาวเลยนี่เลยโอ้โหจริงๆอะ ข้างหลังเป็นภูเขาหิมะหมด อย่างสวย ถ้าได้มาตอนแบบ ใบไม้เปลี่ยนสีอะแม่งคงดีมาก แต่รอบนี้เรากะว่าเจอ น้ำแข็งเราจะลงเป็นน้ำแข็งไงแต่ว่ามันลงไปไม่ได้เขาห้ามลง อากาศดีมากอะ หนาวไว้หน่อยหนาวลมใครมาก็เตรียม เครื่องกันหนาวให้พร้อม มาเราถึงจุดจอดรถบัสแล้วนะ ก่อนที่จะขึ้นไปต่อเนี่ยก็คือมีจุดให้แวะกินข้าวอยู่ด้านหลังนะตรงนี้เป็นที่ปฐมพยาบาลนู้นห้องน้ำร้านค้าเล็กๆเยอะข้างในก็เป็น food court ใหญ่มากถ้าเกิดเราจะขึ้นไปต่อเนี่ยก็ซื้อไปซื้อบัตรหรือว่าสแกน คิว อาร์ code ประมาณคนละสามสิบหยวนอยู่อย่างดีนี่จุดจอดรถบัสนะ เฮ้ยข้างบนมีที่แบบให้นั่งพักด้วย ก็คงแบบเอออากาลีเล็ก ไป ไป ขึ้น shuttle bus อันเล็ก คันน้อย โอ้ จะเป็นจ้องจงเจน ลง shuttle bus แล้วครับ จุดแรกชื่ออากาลีเล็ก ซีนไซนนู่นข้างหลัง สุดยอดไปเลยว่ะ มีลานหิมะนู้นด้วยเดี๋ยวเราจะเดินไปลงลานหิมะกัน น้ำมันเริ่มเป็นน้ำแข็งหมดแล้ว แต่เขาไม่ให้ลงแล้วอ่ะ ดูในรีวิวเขายังให้ลงอยู่เลย ตอนนี้เขาไม่คงไม่ให้ลงแล้วแหละ วิวแม่งสุดมาก ยอดเขาเป็นหิมะนี่แม่ง สุดเลย สนามเด็กเล่นม้าหมุนเหรอ เฮ้ยแม่งเป็นนั่งบนห่วงยางแล้วก็หมุนบนหิมะว่ะโคตรง่ายเลยอะ เราก็เดินมาต่อ มาขึ้น shuttle bus อีกรอบหนึ่งก็ซื้อตั๋วอีกรอบหนึ่ง สามสิบหยวน ก็ขึ้นไปจุดต่อไป เออมันก็คัดคนดีนะ บางคนก็อยากอยู่แค่นี้ก็ไม่ต้องเสียตังค์เยอะอะไรเงี้ย แต่เราขอสุดเลย อยากเจอ ถึงจุดบนสุดแล้วครับ ก็คือมันจะมีแบบจุดเดิน trail ระยะสั้นอะไรเงี้ยเดินได้ปุ๊บ คือมันก็ยิ่งใกล้ peak ขึ้นเรื่อยๆหมายถึงว่ายิ่งใกล้แบบ snow moutain ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยรอบๆเราเลย ลองดู มา ล้างมือแวบ โอ้ยเหี้ย เหี้ย กับกาแฟแก้วละ เจ็ดสิบห้าบาทที่เป็น three in one โอเค ยิ่งใหญ่ไปหมดเลยว่ะ <laughs> แม่งแบบกว้างมากอะหิมะมันแบบไม่ต้องสนใจว่าคนจะมากคนจะน้อยเลย ถ่ายมาติดคนนะแต่ติดแบบจิ๋ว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 ยังไงก็สบายถ้าคนชอบถ่ายรูปอะ เราอยู่ที่เดิมนะแต่ว่าเดินลึกเข้ามาหน่อยมันจะมีธารน้ำ ถ่ายรูปสวยมากข้างหลังก็เป็นแบบ ยอดเขานะ Peak Queen Peak อะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจนะ มันก็เป็นธารน้ำยาวลงไปข้างล่างเลย จนถึงเส้นรถบัส
โอ้ยนี่แข็งว่ะ
หิมะตกแล้วพวกเราก่อนเราจะลงไปพอดี
เกร็งดี
จืดๆเย็นๆเสียดายลืมเอาเฮลูบอยมา เฮ้ย นี่ก็ ผ่านลานเล่นสกีนะแต่ถ้าเกิดจะมาก็ต้องแบบบอก บอกเขาก่อนว่าตรงนี้เพราะปกติรถมันจะไม่แวะ เล่นสกีจริงจัง จริงจังจอมแก่น จบไปแล้ว bipenggou หิมะเต็มๆทั้งวันสนุกดีอ่ะ ง่ายดีแต่ว่าวันนี้วันอาทิตย์นะคนมันอาจจะเยอะมากๆแต่ว่าที่เที่ยวจีนมันใหญ่อ่ะมันมันกว้างมากเลยคนเยอะมันก็ยังแบบ ไม่แออัดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มันมีจุดให้พักให้แวะเยอะคนก็กระจายกระจายกันสนุกดีนะใกล้ ใกล้ Chengtu ด้วย ไปทราบว่ามีแบบ one day trip จาก Chengtu ด้วยนะ ดีไว้มาลองกันนะแนะนำเลยว่า ควรมาและคอมเมนต์ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับจะได้ทำคลิปดีๆกันต่อไปอีกนะวันนี้ไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีกหนึ่งเขายังไงว่ากันไปเลย เอาแล้ว
น่ารัก นะ
เอาแล้วอะไรวะเนี่ย
ต้องยกเหล้าเธอ
อ๋อต้องชน
ให้ดีเดี๋ยว ให้ดีนะเด็ดชิดชิด
红球球，哎，敬天地，红球球，打开父母出门，
กว่าจะได้กิน
听都没有啊。长虹，哎，能干的你就干了，不能干的你们就稍微眯一会，好不好？
ไม่ชนเหรอ